The Shock ย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัว จนต้องถูกบันทึกไว้
เราจะมาติดตามฟังเรื่องของคุณฟ้ากันที่บอกว่าเป็นหอพักพยาบาลสยอง ซึ่งตอนนี้คุณฟ้านั้นอยู่กับเราตรงนี้นะครับ สวัสดีครับฟ้า
สวัสดีค่ะพี่ป๋อง
อ่าน้องฟ้าโทรจากที่ไหนครับ
แถวพระรามหกอะค่ะ
อยู่แถวพระรามหกตอนนี้อยู่ฟังอยู่กับใคร
ฟังอยู่คนเดียวค่ะ
ฟังอยู่คนเดียวดับไฟก่อนนะ
โอ้ยเรียบร้อยแล้วค่ะพี่ป๋อง
อ่า สร้างบรรยากาศให้น่ากลัวตื่นเต้นนะครับ เรื่องนี้นี่เป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้ว
ค่ะประมาณสามปีสามสี่ปีอะค่ะ
อือหือ ครับผม
คือต้องขออธิบายก่อนนะคะว่าหอพักเนี่ยจะเป็นหอพักของโรงพยาบาลโดยตรงอะค่ะ
อืม
ซึ่งจะอยู่ด้านหลังโรงพยาบาลเลย
ครับ
จะเป็นหอพักเจ็ดชั้นนะคะพี่ป๋อง
อืม
คือหนูเนี่ยจะอยู่บอกบอกห้องได้ปะคะ
ได้ครับ
อยู่ห้องสี่ศูนย์หนึ่งอะค่ะ
ห้องสี่ศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยในห้องเนี่ยมันจะอยู่ได้สี่คนเพราะมันจะมีอยู่สี่เตียงอะค่ะซึ่งมันจะมีโต๊ะเครื่องแป้งเนี่ยกั้นอยู่ระหว่างสองเตียงอะค่ะคือหันศีรษะเข้าหากันแล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นระเบียงห้องแล้วก็จะมีประตูมุ้งลวดอะค่ะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
แต่คือจะไม่มีประตูปิดนะคะแต่จะมีประตูมุ้งลวดอย่างเดียว
อืม
แล้วพอดีว่าเตียงของฟ้าเนี่ยจะอยู่เตียงที่สองอะค่ะคืออยู่แถวด้านหน้าประตูพอดี
ครับ อืม
แล้วพอดีช่วงนั้นน่ะจะเป็นช่วงที่สอบอะค่ะจะสอบอ่าสอบ
<coughs>
final อะค่ะที่จะอ่าย้ายชั้นขึ้นปีสามอะค่ะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ก็พอดีว่าคือทุกคนในห้องอะคือพี่ roommate หรือเพื่อนในห้องเขาเจอกันหมดแล้วอะค่ะแต่คือเขาไม่มีใครเขากล้าเล่าให้ฟ้าฟังอะค่ะ
อืม ครับ ไม่เคยมีใครบอก
ไม่เคยมีใครบอก
อืมอืม
เพราะว่าพี่รุ่นพี่ที่ในห้องจะเจอก่อนเขากลัวว่าน้องจะกลัวค่ะ
ครับ อืม
พอดีว่าวันนั้นวันสอบเนี่ยคือเพื่อนในห้องไม่มีใครอยู่ห้องเลยแล้วฟ้าอยู่ที่ห้องคนเดียว
ครับ
แล้วทีนี้ฟ้าก็อ่านหนังสือสอบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ก็อ่ามันอ่าแต่ละเตียงเนี่ยมันจะมีหลอดไฟเล็กๆสำหรับให้แต่ละเตียงอ่านหนังสือได้อะค่ะพี่ป๋อง
ครับ อือฮึ
แล้วประมาณว่าวันนั้นเนี่ยคือฟ้าเปิดไฟที่หัวเตียงไว้ที่เดียวแล้วก็อ่านหนังสือไปคนเดียว
อืม ครับ
จนประมาณตีสองได้อะค่ะพี่ป๋องก็เลยง่วงก็เลยบอกว่าเอองั้นจะของีบจะงีบกันนะอะไรเงี้ยเราก็จะอาจกลับลุกขึ้นมาอ่านหนังสือต่อ
อืม ครับ อืมอืม
แล้วทีนี้เราก็เลยแบบว่าปิดไฟแล้วก็จะล้มหัวลงนอนนะคะ
อือฮึ
คือตอนนั้นเนี่ยคือยังไม่หลับนะคะพี่ป๋อง
ครับ
คือรู้สึกว่าเหมือนเฮ้ยเหมือนมีใครจ้องมองเราอยู่ทั้งที่ในห้องมีเราอยู่ห้องคนเดียว
อืมอืม
ก็เลยแบบว่าก็เลยลุกขึ้นมาแต่ไม่ได้เปิดไฟนะคะพี่ป๋องก็เลยลุกขึ้นมาเพราะว่ามันจะเป็นแสงสลัวสลัวค่ะ
ครับ อืม ๆ
ที่มาจากด้านหลังห้องที่มันจะเป็นเฉพาะประตูบานเกล็ด
ครับ
แล้วทีนี้ประมาณว่าลุกขึ้นมาแล้วเราก็มานั่งที่เตียงแล้วตรงด้านหัวฟ้าเนี่ยจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งไงคะที่กั้นระหว่างสองเตียงอยู่
อืม ครับ อือฮึ
แล้วรู้สึกว่าเราก็เลยแบบว่าชำเลืองไปมองด้านหลัง
อืม
ก็เลยเห็นเป็นผู้หญิงนะคะพี่ป๋องใส่ชุดสีขาว
ครับ อืม
นั่งอยู่ที่เตียงเพื่อนฝั่งตรงข้ามแล้วก็แต่ว่า
ครับ เออ
แต่บนโต๊ะเครื่องแป้งอ่ะ
อืม
คือมีแต่หัวเขาอะค่ะพี่ป๋อง
ครับโอ้
ก็คือตัวเขานั่งอยู่โต๊ะตรงเตียงเพื่อนแต่ว่าเขาวางศีรษะเขาไว้ตรงหัวตรงโต๊ะเครื่องแป้งเลยอะ
ฮะ โอ้โฮ เตียง เอ่อ ห ตัวเนี่ยอยู่ตรงเตียงเพื่อน ส่วนหัวเนี่ยอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้ง
ค่ะตัวอยู่เตียงเพื่อน ใช่ค่ะใกล้ๆกับเตียงของฟ้าเลยอะ
อุ๊ย อืม ๆ
แล้วคือจะเห็นแบบว่าเห็นเลยเขาผมเนี่ยเขาจะยาวแบบปล่อยลงมาจากโต๊ะเครื่องแป้งเลยอะแล้วจะยาวมากแล้วแบบว่าหน้าเขาแบบจะขาวซีดมากเลยค่ะคือจะเห็นชัดอะแต่คือหน้ามาด้วยปกติแต่ด้วยว่าเขาถอดหัวตั้งไว้บนโต๊ะเครื่องแป้งอะ
ครับ อืมๆโอ้โฮขนลุก อืมๆ ครับ เออ ครับ อืมๆ
แล้วด้วยว่าโหแบบตอนนั้นเรากลัวมากแบบคือตัวแข็งมากเลยอะ
ครับ เออ ๆ
คือแบบคือจะร้องก็ร้องไม่ออกอะค่ะพี่ป๋อง
มันอึกอักๆ ไม่สามารถจะตะโกนร้องได้เลยใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะคือตัวแข็งมากเลยอะแล้วแบบว่าคือเราอยากจะวิ่งอะ
เออ ครับ เออ
แล้วมันก็วิ่งไม่ออกอะแต่คือนั่งอยู่บนเตียงอะค่ะ
ครับ อืม
แล้วอยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นเขาก็เลยพูดว่านอนคนเดียวเหงาไหม
เขาพูดกับตัวฟ้าเหรอครับ?
ใช่ค่ะเขาพูดด้วยน้ำเสียงแบบเย็นเยือกมากบอกว่านอนคนเดียวเหงาไหมอะไรเงี้ย
เออ ครับ ครับ โอ้โฮ ตอนนั้นเราทำยังไงครับ?
โอ้ยแบบว่าคือแบบเราแบบพนมมือเลยค่ะคือจะสวดมนต์ก็ไม่รู้ว่าจะนึก
อืม ๆ ครับ
แบบบทไหนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วแบบว่าอุ้ยแบบกลัวมากก็คือตอนนั้นคือเราไม่ตอบเขาแต่คือเรากลัวมากเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็หัวเราะหัวเราะแบบ
ครับ อืม
คือเหมือนจะแกล้งเราอะค่ะคือหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ฟ้าก็คือแบบว่าคือทนไม่ไหวแล้วคือชำเลืองไปเขาก็ไม่ไปไหนนะคะที่เราสวดมนต์ไม่รู้ว่าจะสวดบทไหนแล้วอะพี่แล้วแบบอุ้ยแล้วตอนนั้นเรากลัวมากๆอะแล้วแบบว่าคือจะวิ่งอะคือยังไงก็จะวิ่งคืออยู่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
ครับ ๆ อืมๆ ครับ ครับ อืม ครับ อืมๆ
คือจะวิ่งออกจากห้องไปแล้วแบบเหมือนขามันแข็งอะพี่บอกคือลุกขึ้นมายืนข้างเตียงแล้วอะคือจะวิ่งไปอย่างเงี้ย
ครับ อ้อ แต่มันขยับขาไม่ออก
ขยับขาไม่ออกอะค่ะไปบอกจะร้องก็ร้องไม่ได้อะแต่คิดในใจคือแบบท่องสวดมนต์อย่างเดียวอะไรเงี้ย
เออๆครับครับ เออ ๆ โอ้โฮต้องทำไงอืม
แล้วแบบอยู่ดีๆ แล้วแบบอยู่ดีผู้หญิงคนนั้นเขาก็เลยบอกว่า
ครับ
ไม่ต้องลุกไปไหนหรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อุ้ยแล้วแบบเราก็หยุดเลยทีนี้คือตอนแรกจะก้าวไปคือประตูอยู่ข้างๆข้างหน้าเตียงเราอยู่แล้วอะค่ะประตูอะ
ครับ อืม ๆ
มันจะเป็นประตูลูกบิดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ๆ
แล้วอยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นเขาก็ยืนขึ้นเรายืนเขาก็ยืนแต่หัวยังอยู่ที่เดิมอะค่ะคือหัวอยู่โต๊ะเครื่องแป้งอะ
อืม โอ้โฮ โอ้โฮ อื
แต่คือแบบเขายืนขึ้นข้างเตียงเราอะเราเห็นเลยว่าเป็นชุดสีขาวคลุมทั้งตัวทั้งเท้าเลยอะค่ะ
ม ๆ ๆ ๆ ครับ อา ไม่ใช่เป็นชุดพยาบาลใช่ไหมครับ?
แล้ว ไม่ใช่ค่ะเป็นชุดสีขาวเหมือนชุดคลุมแบบยาวอย่างเงี้ยเลยค่ะ
อืม ครับ อา
แล้วแบบนี้แบบทีนี้เราก็แบบว่า คือ พยายามขยับขาแล้วแบบมือเจบิดหยิบถึงลูกบิดประตูอยู่แล้วอะค่ะพี่ป๋อง
ครับ อือ ๆ ๆ
แล้วอยู่ดีๆผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยพูดว่า ยอมหรือยัง
ครับ
ถ้ายังไม่ยอมจะอยู่ต่อ
อืม
แล้วในใจตอนนั้นเราบอกว่าเฮ้ยเราไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่าทำไมเขาถึงบอกว่ายอมหรือยังอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ ๆ ๆ
แล้วแบบเขาก็หัวเราะอะค่ะ
ครับ
แล้วแบบว่าเราก็เลยแบบลุกขึ้นมาพนมมือแล้วก็บอกว่ายอมแล้วยอมแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ๆ
แล้วอยู่ดีๆแบบ หันไปอีกทีคือแบบเขาก็ค่อยๆแบบเสียงหัวเราะก็ค่อยๆคือเขาถือหัวเขาอย่างเงี้ย
ครับ อืม ๆ
พี่ป๋องแล้วก็ค่อยแบบลอยไปทางด้านหลังมุ้งลวดอะ
ลอยหายไป
ค่ะเหมือนค่อยๆลอยแบบอย่างนี้เลยอะค่ะลอยไปทางด้านหลังมุ้งลวด
อื ม ๆ ๆ ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ
แล้วแบบว่าคือตอนนั้นแบบโหพอเราได้แบบเราบิดได้คือเราไปเคาะห้องเพื่อนคือว่าไปเคาะห้องเพื่อนเราเลยอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แล้วแบบไปเคาะแล้วแบบเพื่อนเขาก็อ่านหนังสืออยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบเขาก็เห็นแบบโหเราแบบเหงื่อออกแบบตัวสั่นมากแล้วแบบ
อ้อ ครับ ๆ เออ ๆๆ ครับ
เพื่อนเขาก็ถามเฮ้ยเป็นไรอะไรอย่างเงี้ย
อา
เฮ้ยก็บอกว่าเฮ้ยเจอเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยเจอเพราะว่าที่หอนั้นแบบเพื่อนเขาจะเจอบ่อยมากค่ะผู้หญิงชุดขาวนี่แหละ
ครับ ๆ อืม ๆ คือลักษณะการเจอเนี่ย คนอื่นที่เจอก็เหมือนกับที่ฟ้าเจอนี่แหละ
ไม่ไม่ค่ะคือเขาจะเจอคือเขาจะมาดีๆคือเจอแบบแวบๆอะไรเงี้ยบางทีก็เจอแบบคนเขาออกมาลวกมาม่าทานหรืออะไรเงี้ยคือเขาก็จะเจอแบบเห็นแวบๆแต่คือของฟ้านี่เจอน่ากลัวสุดอะค่ะ
อืม ครับ อื มๆ ครับ เจอหนักมาก
ใช่ค่ะแล้วแบบว่าแต่เราไม่เคยลบหลู่ไม่เคยพูดถึงไม่เคยอยากเจอเลยนะคะ
อื ม ๆ ๆ ครับ ๆ
แต่ทีนี้ประมาณว่าพอไปเนี้ยเราคือเฮ้ยอยู่ห้องคนเดียวไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
อืมๆครับ
คือชวนเพื่อนไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเพื่อนเฮ้ยมันเจออย่างงี้
<coughs>
ไม่ไปหรอกอะไรเงี้ยคือเพื่อนก็บอกเงี้ยว่าไม่ไปอะไรเงี้ยไม่ไปอยู่ที่นู่นอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
แต่ด้วยว่าเออก็พอดีว่าแบบมีเพื่อนคนนึงในห้องอะค่ะเขาเลยบอกว่า
อืม
เฮ้ยก็ไปไหนเถอะอะไรเงี้ยไปเป็นเพื่อนเขาหน่อยอะไรเงี้ยไป
ครับ อืม
หลังจากนั้นก็คือไปก็คือเข้าไปห้องด้วยกันอะไรเงี้ย
ครับ
พอเข้าไปแล้วก็คือไปเปิดไฟค่ะ
เออ
คือไปเปิดไฟก็ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรนะพี่ป๋องคือเงียบสงบดีอะไรเงี้ย
ๆครับครับ
แต่คือแบบ คือเราเข้าไปคืออยู่ไม่ได้แล้วว่าห้องนั้นอะคือแบบว่า
เออ ๆ ๆ
คือเราจะเข้าไปเอาหนังสืออะค่ะคือจะกลับมาอะไรเงี้ย
ครับ
กลับมาที่ห้องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือห้องนั้นคืออยู่ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย
โอ้โฮ อืมๆ ครับ
ก็คือแบบว่าก็เลยพอเอาหนังสือมาคือห้องก็ล็อกไว้เลยคือไม่อยู่อะไรเงี้ย
เออ
ก็คือพอมาอยู่ที่ห้องเพื่อนก็คือเพื่อนอยู่ห้องสี่ศูนย์เจ็ดอะค่ะ
ๆครับ
ก็คือมาอ่านหนังสือที่ห้องเพื่อนอะไรเงี้ยก็คือตอนนั้นคือแบบปูอ่านไม่รู้เรื่องอะพี่ป๋องคือคือแบบใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
เออๆครับ สติสมาธิอะไรไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เออ ๆ เข้าใจ อือฮึ
ใช่ค่ะแล้วแบบว่าเออประมาณว่าเพื่อนเขาก็ถามไหมใจเย็นอะไรเงี้ยใจเย็นๆอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ประมาณประมาณตีสามกว่าค่ะพี่ป๋องคือเราก็อ่านหนังสือกันอยู่ในห้องอย่างเงี้ย
ครับ เออ ครับๆอืม ๆ
แล้วอยู่ดีๆแบบไฟที่ห้องดับ
ห้อง ห้องที่เราไปอยู่ห้อง สี่ศูนย์เจ็ดเนี่ยนะ
ห้องสี่ศูนย์เจ็ดห้องเพื่อนนะคะ
ไฟดับพรึบเลย
ไฟดับจนทันที่แบบเพื่อนเขาเปิดทุกดวงเลยเปิดไฟด้านบนเปิดไฟหัวเตียงที่เขามีให้ทุกดวงเลยอะไรเงี้ย
เออ ครับๆเออ ตอนนั้นตกใจเลยไหมครับ?
อุ้ยแบบ กรี๊ดกันทั้งในห้องอ่ะพี่
เออ
แต่แปลกว่าไม่มีใครมาดูห้องพวกหนูเลยอ่ะ
ๆอ้าว
ไม่มีใครแบบมาได้ยินทั้งที่แบบกรี๊ดกันหมดอ่ะคือแบบตกใจมากคือกรี๊ดกันอะไรเงี้ย
เออ ครับ เออ
แล้วอยู่ดีๆคือแบบว่าประตูมุ้งลวดก็เปิดออกมาอะไรเงี้ยเหมือนโดนกระแทกอะไรสักอย่างหนึ่งของห้องเพื่อนอ่ะคือเปิดออกมาอะไรเงี้ย
ๆ ๆ ครับ อื ม ๆ ๆ ๆ ครับ
แล้วอยู่ดีๆก็เห็นแบบผู้หญิงชุดขาวอ่ะพี่ป๋องคือลอยผ่านระเบียง
อืม
ห้องสี่ศูนย์เจ็ดไปอ่ะ
ครับ ครับ
คือผ่านแบบไปเลยอะไรเงี้ย
เออ
คือโอ้เพื่อนๆทุกคนเลยตอนนั้นคือไม่ได้แล้วคือวิ่งออกมาจากห้องอะไรเงี้ย
ๆครับ ครับ
แล้วพอดีว่าจะมีอาจารย์หอค่ะคือเขาจะมีแบบผู้คุมตรวจหออะไรเงี้ย
อืม ครับ
คืออยู่ดีเขาก็เออเขาตรวจหอเป็นทุกชั่วโมงอะไรของเขาอะค่ะเดินตรวจอยู่แล้วเขาก็เลยแบบบอกเป็นอะไรกันอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าอาจารย์เจอเจอผีอะไรเงี้ยเห็นผีแล้วอะไรเงี้ย
อาๆ ครับ อื มๆ
อาจารย์เขาบอกเหลวไหลอะไรเงี้ยไม่มีหรอกอะไรเงี้ย อาจารย์เขาเข้าไปดูมันก็ไม่มีอะไรอ่ะพี่ป๋องมันก็ไม่มีอะไรจริงๆอ่ะคือประตูมุ้งลวดก็ไม่ได้เปิดอ่ะพี่ป๋อง
อืมๆ ครับ อืม
ทั้งๆที่หนูไม่ได้ไปปิดไม่ได้ไปอะไรเลยนะ
ครับครับ
แล้วมันก็ปิดอยู่เหมือนเดิมอะไรเงี้ย
เออ ๆ
แล้วทีนี้เขาบอกว่าเอ้ยสงสัยอาจารย์บอกว่าอ่านหนังสือมากไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยคิดืมากไปไม่ได้นอนอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ ม อาจจะคิดมากไป อาจจะฟุ้งซ่าน อะไรแบบนี้ใช่ไหม อาจจะเครียดเกินไป
ใช่ค่ะ ใช่
เออๆครับ
ก็คือพอเช้ามาคือเรื่องของหนูนี่คือดังไปทั้งหอเลยนะพี่ป๋องคือก็คือมีอะไรก็ไปเล่าให้อาจารย์ฟังอะไรเงี้ย
เหรอ? อ้อ ครับ แล้วเขามีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปยังไงครับฟ้า
อาจารย์เขาก็ ก็คือเขาก็เล่าแบบต่างๆนานาแต่อาจารย์เขาบอกไม่จริงหรอกอะไรเงี้ยอาจารย์เขาก็จะไม่ค่อยเชื่อกันอะไรค่ะ
อืม ครับ อื ม ๆ ๆ
แต่ว่าพอไปถามนะพี่ป๋องคือยามยามชั้นล่างอ่ะพี่ป๋อง
ครับ อืม
คือไม่แน่ใจคือที่หอเนี้ยคือมันจะมีทั้งอาจารย์พยาบาล
ครับ
เสียชีวิตที่นั่นแล้วก็จะมีนักศึกษาพยาบาล
อืม อืม
คืออาจารย์พยาบาลรู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าจะผูกคอตายหรือเปล่าแต่ว่า
ครับ อาๆ
นักศึกษาพยาบาลคือโดดลงมา ห้องชั้นเจ็ดอะค่ะคือห้องเดียวกันตรงกับห้องฟ้าเลยนะคะคือเขาอยู่ห้องเจ็ดศูนย์หนึ่งอะ
ครับ อื ม ๆ ๆ ครับ
ก็คือโดดลงมาแล้วชั้นสองมันจะเป็นระเบียง
อา
ก็คือโดดลงมาแล้วไปตกที่ระเบียงแล้วเสียชีวิตอะไรประมาณนี้ค่ะคือแล้วห้องนั้นอะปิดปิดตายเลยนะพี่คือ
ครับ อา อ้าว เหรอ?
เห็นยามเขาบอกว่าเคยมีคนไปอยู่แล้วเฮี้ยนมากคือแบบ
เออ ครับ
เขาอยู่ไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
เออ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 
คือห้องนั้นคือปิดตายนะณบัดนี้คือไม่เปิดให้อยู่เลยอะไรเงี้ย
ครับ โอ้โห
ก็คือเราก็เขาเอ่อบอกว่าตรงหอตรงนั้นน่ะคือด้านหลังจะเคยเป็นที่ฝังศพแบบอิสลามมาก่อนอะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับครับ
แล้วแบบว่าที่เนี่ยเขาบอกว่าเจอเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยบางทีก็เจอเป็นแบบผู้ชายอิสลามร่างใหญ่อะไรเงี้ยเข้ามาแบบมาทับมานอนทับอะไรเงี้ยเป็นผีอำอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับ อืมอืม ครับครับ
แล้วพอดีฟ้าก็ไปเล่าให้พ่อกับแม่ฟังอะไรเงี้ย
เออ
แล้วพ่อกับแม่เขาก็เลยแบบว่าเอาไปให้พระดูอะไรเงี้ยบอกว่า
ครับ
เราไปลบหลู่อะไรเขาหรือเปล่าเขาถึงมาหาเราอะไรประมาณเนี้ย
อืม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  ครับ
แล้วแบบทีเนี้ยพระท่านก็เลยบอกเหมือนนั่งทางในอะค่ะแล้วเขาก็บอกพ่อกับแม่ฟ้ามาว่า
ครับ
ไม่ใช่หรอกอะไรเงี้ย
เออ
คือเขาแค่เป็นห่วง
ครับ
เห็นว่าแบบนอนอยู่ห้องคนเดียวอะไรเงี้ย
อืมอืม
ด้วยที่ว่าเขาคงแบบว่าเป็นห่วงแล้วคืออยากอยากจะมาหยอกล้ออะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่ามาหา
ครับครับ
แล้วทีเนี้ยพ่อกับแม่ก็บอกว่าเอองั้นพระบอกว่าให้ไปทำบุญให้เขานะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ต้องไปกลัวหรอกเขาไม่ได้จะมาทำร้ายเราอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับ
แล้วแบบฟ้าก็บอกว่าโอ้ยถ้าเป็นห่วงมาดีๆก็ได้อะไรเงี้ยไม่เห็นจำเป็นต้องแบบมาถอดหัวแบบนี้เลยอะไรเงี้ย
อืมอืม ครับครับโอ้โห อ้ออ้อหลังจากนั้นฟ้าหลังจากที่ไปทำบุญแล้วก็รู้ที่มาที่ไปแล้วนะครับกลับไปอยู่ที่ห้องนั้นอีกไหม
ก็ ก็คือต้องอยู่ตลอดอะค่ะคือฟ้าอยู่จนจบปีสี่อะแต่คือว่า
เออ อ่าฮะ
คือจะไม่อยู่ห้องคนเดียวอะค่ะ
ครับครับ
คือยังไงก็คือบอกให้เพื่อนฟังคือ
อ๋อ
พี่เขาก็เลยมาเล่าให้ฟังทีหลังว่าเนี่ยพี่เขาเจอคนแรกเลยคือรุ่นพี่อะค่ะคือเขาบอกว่าเนี่ยเขามาอยู่ครั้งแรกเลยนะเขาบอกว่าอยู่ดีๆเขาฝันว่ามีโลงศพอยู่กลางห้องอะพี่
ครับ อืมอืม ครับ โอ้โหโอ้โห
มีโลงศพอยู่กลางห้องแล้วทีเนี้ยกลางดึกอะอยู่ดีๆมีคนมาเคาะห้องเขา
อืม ครับครับ
เขาก็เลยไปเปิดอยู่ดีๆก็มีเขาเห็นผู้หญิงสองคนนะคะพี่
อืม ครับ
คนนึงอ่ะเขาไม่รู้จักแต่คนนึงเขาบอกว่าคนเดียวกันกับคนที่ฟ้าเจอเป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาวเลยประมาณเนี้ยค่ะ
อืม ครับ ซึ่งซึ่งวิญญาณตนนี้น่าจะเป็นนักศึกษา
ก็คือ เขาน่าน่าจะเป็นนักศึกษาค่ะ
น่าจะเป็นนักศึกษาเนอะอืมอืม
ใช่ค่ะแล้วเขาบอกว่าอยู่ดีๆผู้หญิงคนนั้นโกรธแบบตาแดงใส่พี่เขามากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
คือ คือไม่พอใจคือจะเข้ามาอยู่ในห้องให้ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ โอ้โหโอ้โห
แต่คือแบบพี่เขาก็เลยแบบว่าสะดุ้งตื่นไงคะ
อืมอืม
แล้วพี่เขาก็ไม่เล่าเขาก็ไม่เล่าให้น้องฟังกลัวน้องกลัวพอมาเพื่อนเพื่อนของฟ้าที่เจอคนนี้ก็เจอจังๆเหมือนกันเขาก็บอกว่าเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ
วันนั้นน่ะเขาอยู่ห้องอยู่ห้องกับพี่คนนี้แหละค่ะรุ่นพี่แต่ว่าพอดีรุ่นพี่ไปเดินที่สะพานพุทธเนี่ยค่ะ
อืม ครับ อืมอืม
ก็พอดีว่าตอนประมาณเที่ยงคืนอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าอยู่ดีๆเขาล็อกห้องนะพี่คือมันจะเป็นลูกบิดใช่ไหมคะคือเขาล็อกห้องแล้วคือนอนอ่ะล็อกห้องแล้วตอนประมาณเที่ยงคืนเนี่ยเขาได้ยินเสียงอ่ะเปิดประตูลูกบิดเข้ามา
ครับ อืม ครับ อืมอืม
แล้วก็ไปนอนอยู่ที่เตียงพี่เขา คือเห็นเป็นผู้หญิงใส่ชุดขาวผมยาว
ครับครับ
แต่เพื่อนเขาเข้าใจว่าเออคงเป็นรุ่นพี่เขาอะไรเงี้ย
อือ ๆ
ก็เลยบอกว่าเออเขาก็ไม่ได้สนใจ
ครับ
เขาก็ลุกขึ้นมาดูแล้วเขาก็นอนต่ออะไรเงี้ยแต่พอหลังจากนั้นประมาณตีหนึ่งกว่าจะตีสองอะค่ะพี่คือรุ่นพี่เขากลับเข้ามา
อืม ครับ ๆ อืม
ก็คือเขาก็ชวนมากินขนมอะค่ะคือซื้อขนมเข้ามาคือชวนน้องลุกขึ้นมากินขนมอะไรประมาณเนี้ยแล้ววันนี้เพื่อนฟ้าเขาก็เลยบอกว่าพี่มาแล้วไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ อืม ครับ
เขาบอกว่ามาที่ไหนพี่เพิ่งกลับเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอ้าวแล้วคนที่หนูเห็นนอนที่เตียงพี่อะอะไรเงี้ย
อืม
เป็นผู้หญิงผมยาวใส่ชุดขาวเขาบอกเฮ้ยพูดเล่นหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยคือทั้งห้องเจอกันหมดอะค่ะมีแบบ
ครับครับ อืม ครับ
ฟ้ามาเจอล่าสุดเราก็เจอจังกว่าเพื่อนที่แบบ
อืม ๆ
อยู่ดีๆมาถอดหัวอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ๆ โอ้โฮ เดี๋ยวนะ หลังจาก อ่า เหตุการณ์ทั้งหมดที่ฟ้าเจอนี่คือฟ้าเจอตอนปีอะไรครับ
ตอนตีสองอะค่ะ
<clears throat> ตอนปี สอง แล้วฟ้าต้องอยู่ถึงปี สี่ นั่นหมายความว่าจากนั้น สอง ปีฟ้าต้องอยู่ห้องนี้ ถามจริง
ค่ะ
ๆ ทุกคืนที่หลับเนี่ยหลับสนิทไหม?
ทุกคืนเปิดไฟนอนตลอดอะค่ะพี่
เปิดไฟนอนตลอด แล้วเพื่อนในห้องก็ ก็ ก็ไม่ว่าอะไร เปิดไฟนอนได้
ไม่ไม่ว่าค่ะคือพอเล่าให้ฟังอะคือเพื่อนเขาโอเคค่ะคือที่เปิดอะคือจะไม่ไม่ได้เปิดไฟดวงใหญ่นะคะพี่คือจะเปิดไฟหัวเตียง
เออ ครับ <clears throat> อืม ครับ อา ๆ แล้วสามารถจะ
คือทุกคนก็จะเปิดอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอครับ แล้วสามารถจะย้ายห้องได้ไหมครับ เราสามารถจะขอคำอธิบาย แล้วก็ให้เหตุผลว่าห้องเนี้ยเราเจอเหตุการณ์อย่างงี้ ขอ ขอ ขออาจารย์ย้ายได้ไหม ไม่ได้
อาจารย์ไม่ให้ย้ายอะค่ะเพราะว่าห้องแต่ละห้องมันจะเต็มอะค่ะคือมันจะมีจำนวนคือเขาจะล็อกเข้ามาแล้วอะไรเงี้ยตอนย้ายเข้ามา
อ๋อ เหรอครับเออ ครับ เออ
คือเราไม่ได้เลือกไงคะคืออาจารย์เขาจะเป็นคนเลือกให้เราก็จับเข้ามาอะไรเงี้ย
ๆครับ โอ้โฮ แล้วเกิดอาจารย์มาเลือกให้แบบนี้กับพี่ป๋องบ้าง ต้องมาอยู่ห้องแบบนี้นี่ โอ้ ช็อกเลยเหมือนกันนะ โอ้ แต่อาการที่
โอ้ย
ที่ฟ้าเจอนี่เข้าใจเลยนะคุณผู้ฟังว่า มันคงจะเกร็งอะนะครับ แล้วก็จะขยับขา ขยับแข้งอะไร มันคงจะแบบว่าทำไม่ได้อะ เออ
โอ้แบบเกรงสั่นไปหมดเลยอะค่ะพี่ป๋องแบบว่าคือเห็นไปเห็นศีรษะเขาเลยอะตั้งอยู่โต๊ะเครื่องแป้งอะไรเงี้ยส่วนตัวแบบนั่งอยู่ตรงที่นอนเพื่อนอย่างเงี้ย
ครับครับ อืม ครับ อา ห้วงเวลาที่เห็นเนี่ย ถ้านับเป็นเวลาเนี่ย สักกี่นาทีฟ้า
อุ๊ยถ้าเป็นช่วงเวลาที่เห็นตั้งเกือบสิบนาทีเลยนะคะพี่ป๋อง
อืม เกือบสิบนาที ที่ระหว่างอยู่กับเขาตรงนั้น เขานั่งตรงเตียงเพื่อน
ใช่ค่ะ
หัวอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้ง เห็นอยู่อย่างงั้นประมาณ
ใช่ค่ะ
สิบ นาที
ใช่คือเรานั่งอยู่บนเตียงนานมากคือแบบคือเราไปไหนไม่ได้เลยคือจะกรี๊ดก็กรี๊ดไม่ออกอะไรเงี้ย
โอ๊ยขนลุก อืม ครับ <clears throat> อืม ๆ ๆ
คืออยู่ตรงนั้นแบบคือนั่งนานมากแล้วเราจะนึกบทสวดมนต์อะไรก็คือนึกไม่ออกอ่ะคือสวดมั่วไปหมดอ่ะแล้วเขาก็หัวเราะอะค่ะเหมือนเขาหัวเราะเราเหมือนเราสวดมนต์ไม่รู้เรื่องอ่ะ
ครับ เออ ๆๆครับ หัวเราะด้วยด้วย ด้วยอารมณ์สนุกสนาน เหมือนกับมาแกล้ง
ใช่ค่ะ
อะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หัวเราะเหมือนแบบเล่น ๆ งี้ไหม
ใช่ค่ะแต่เรากลัวค่ะเรากลัวมากเลยตอนนั้นอ่ะ
เออ ๆ โอ้โฮ เออ
คือปกติเราฟัดจะเป็นคนกลัวผีมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ โอ้โฮ
แล้วแบบมาเจอแบบนี้แบบหนูทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะพี่ป๋อง
เออ โอ้เรื่องนี้ตื่นเต้นสนุกว่าฟัง อยากให้คุณผู้ฟังนึกภาพตามที่ฟ้าเล่าไป นะครับทีทีละขั้นทีละตอนคุณผู้ฟังต้องบอกว่าเรื่องนี้เออมาปิดท้ายคืนนี้ได้ตื่นเต้นน่ากลัวมากเมื่อกี้พี่ป๋องพยายามนึกว่าตัวเองเป็นน้องฟ้านะครับถ้าอยู่ในเหตุการณ์อย่างนั้นในห้องแบบนั้นแล้วเจออย่างนั้นเนี่ยเราจะเป็นยังไงก็คงจะไม่ได้แตกต่างจากฟ้าเหมือนกันใจอาจจะอยากออกไปนอกแต่มันคงออกไม่ได้วิ่งไม่ไหวมีอาการเหมือนกับ ชะงักเกร็ง ตกอยู่ในภวังค์ไม่สามารถจะทำอะไรได้นะครับ โอ้
ใช่ค่ะพี่ป๋อง
โอ้ โอ้โหน่ากลัวมากแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยปัจจุบันนี้ห้องเจ็ดศูนย์หนึ่งที่ว่านี่ก็ยังปิดไม่ได้มีใครเข้าไปอยู่
ใช่ค่ะยังปิดอยู่ค่ะเพราะว่าเขาไม่
เหรอฮะ โอ้โห
เห็นยามบอกว่ากุญแจที่ห้องก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนคือพี่ยามเขาก็มาเปิดไม่ได้อะค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
คือว่าช่วงนั้นพวกฟ้าก็อยากรู้ไงคะว่าในห้องนั้นมีอะไรอะไรเงี้ยแต่คือพี่ยามเขาบอกตั้งแต่น้องคนนั้นตายแล้วหลังจากนั้นเหตุการณ์เฮี้ยนๆก็คือไม่รู้กุญแจก็หาไม่เจอ
อืมอืม อ๋อ ครับ ก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายอืม
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นที่น้องฟ้าเล่ามาเป็นเรื่องจริงแสดงว่าวิญญาณที่หอนี้เนี่ยมีหลายตนเลยนะ
คือเขาเคยทำบุญไปแล้วอะค่ะคือทำบุญแบบคือเหมือนทำบุญให้ทั้งหอพักเลยอะพอมีเรื่องขึ้นมาก็คือทำ
<coughs> ครับ อืมอืม ครับ
แต่คือเหมือนเรื่องจะหายไปสักระยะหนึ่งแล้วก็คือกลับมาอีก
อ๋ออ๋อ ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าด้านหลังคือเป็นที่ฝังศพอิสลามไหมคะคือทุกคืนจะได้ยินเสียงละหมาดตลอดอะไรเงี้ยอยู่อยู่ที่หอนั้นนะคะ
อืมอืม ครับ ครับ อ๋อ เดี๋ยวมาข้อมูลเขาฟังนิดนึงกันแล้วกันเป็นหอพักแห่งหนึ่งเป็นหอพักพยาบาลนะครับอยู่ในกรุงเทพนี่เองแต่ขอไม่บอกกันแล้วกันว่าตรงไหนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะถามน้องฟ้าหลังไมค์ไว้นะครับว่าอยู่ตรงจุดไหนของกรุงเทพนะครับเป็นหอพักที่เอาไว้ให้เหล่าบรรดานักศึกษาแพทย์พยาบาลใช่ไหมครับฟ้าได้พักอาศัยอยู่ตรงนั้นนะนะครับเออฟังแล้วตื่นเต้นมากแล้วตอนที่ไฟดับพึบเนี่ยห้องอื่นไฟดับไหมฟ้าไม่ดับ
ใช่ค่ะ ไม่ดับค่ะไม่ดับ
ดับเราอยู่ห้องเดียวห้องสี่ศูนย์เจ็ดอ่ะ
ห้องสี่ศูนย์เจ็ดค่ะ
เหรอโอ
ก็คือตอนอาจารย์เข้ามาคือไฟมันก็ติดนะคะพี่ป๋องแล้วก็ประตูมุ้งลวดมันก็ปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
้ อืมอืมอืม ครับ ครับ โอ้เรานึกภาพตามว่าฟังครับเราอยู่ในห้องเดียวแล้วสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนั้นก็คือเป็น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 วิญญาณเฉพาะตัวเนี่ยนั่งอยู่ตรงเตียงส่วนหัวเนี่ยอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้ง โอ้ถ้าเจอแบบนั้นเขาเนี่ยโอ้โห นึกภาพไม่ออกนะฟ้า
แล้วหันหน้ามาทางเราด้วยนะคะศีรษะเขาอะแล้วผมเขาจะตกลงมาข้างโต๊ะเครื่องแป้งแล้วยาวมาก
นะครับ อ๋อ ครับ อ๋อแล้วก็พูดกับเราด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ โอ้โหน่ากลัวมากฟ้าเอาละครับฟ้าขอบคุณมากเลยตอนนี้คือเรียนจบแล้วใช่ไหมครับ
จบแล้วค่ะพี่ป๋อง
จบแล้วแล้วทำงานยัง
ทำงานแล้วค่ะ
ทำแล้วที่โรงพยาบาลไหนอะครับ
ที่โรงพยาบาลวิชัยยุทธอะค่ะพี่ป๋อง
อยู่ตรงนี้นี่เองนี่
ตรงถนนพระรามหกสามเสนเนี่ยค่ะ
อ่าอ่า อ๋อตอนนี้ก็คือทำงานแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับเอาละครับยังไงดูแลสุขภาพนะฟ้านะ
ค่ะพี่ป๋องเช่นกันนะคะ
ขอบคุณมากกับประสบการณ์ที่นำมาเล่านะครับ
ค่ะ ค่ะพี่ป๋อง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม The Shock ย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัว จนต้องถูกบันทึกไว้